ก็สวัสดีฮะอยู่ผม joker515 นะครับ อยู่กับเกม HoN นะผมกับฮีโร่ Night Hound ก็ส่งดีเพจได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook นะครับผม วันนี้ก็เป็นเกม 3-5 นะครับ แต่ว่าเป็นช่วงประมาณ ต้นเกมแหละ แต่ว่าผ่านไปประมาณ 10 กว่านาทีก่อนนะฮะ ก็ ตัวแรกเนี่ยเกมคิปเปอร์นะครับเพิ่งหลุดเมื่อนาทีที่ 10ก็ไม่รีไม่เป็นไรเป็นผมนะ ถ้าหลุดนาทีที่ 10เนี่ยผมก็ไม่รีให้ใครแล้วนะฮะเพราะว่าเราก็เล่นมาพอสมควรแล้วว่า10 นาทีแล้ว มาดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้สกอร์8-10 นะครับ8-11 แล้วอุ้ยเรวนอร์บา skill โดนด้วย ยังไงลงไหมตี ตีทีเดียวได้ไหมโอ้โห8-12สกอร์โดยรวมนะครับ ทีมเสียเปรียบนะครับ ตามสกอร์อยู่ 4 ตัว ส่วนสกอร์ Night Hound นะครับ kill 2ตาย0 assist 3นะครับ ออกมาเป็น Twin Blade บอกเลยว่าตอนนี้โคตรเถื่อนนะครับ kill เกือบ100ขาดอีก 85 ตัวครบ100ถุยไม่ใช่ ไม่ได้ขาดเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ถือว่า kill เยอะอยู่นะฮะ ยังไง ไม่อัพหมอกนะครับ เน้นเป็น 2-3 นะปกติเราก็ต้องติดหมอกไว้สักหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่านี้เนี่ยเน้น 2-3 เลยนะครับ เน้นแบบว่าโดดแรงๆอะไรประมาณนี้ ตรงนี้มีวอร์ดฟ้านะครับ แต่ว่าไม่ถึงตัว Night Hound จังหวะนี้บัสมิธมาโดดปา skill 2 stun เรียบร้อยครับผม บัสมิธได้ kill นะ เพราะว่าสกอร์ไม่เดิน <coughs> ตอนนี้มี Twin Blade กับ Soul Trap นะครับฮีโร่ที่เหลือนะครับตอนนี้เนี่ยมีฟาโรบัสมิธวิสเลนะครับผม แล้วก็ Night Hound แต่ว่าอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวก็ไป แต่ไม่รู้ไปตอนไหน <laughs> ไปยังไง โอ้โหโคตรแรงครับกิเนก ยังไงโดดหลังเรียบร้อย เก็บป๊อปเป็ดไปได้เอาหมอกเลยครับหมอกตี ยังไงลอสโตน stun ไปครับ วิ่งตามอยู่โดด โอ้โหหลอดแม่งแข็งว่ะฝ่ายตรงข้ามครับ มีบูทแวกนะครับกินิกกิเนกกินิก ตกลงชื่ออะไรวะเนี่ยป๊อปเป็ดนะครับหลอดแล้วก็เลวานอร์นะครับผม เอาเลวานอร์มี PK แล้วบิงมายังไง ปาโดนด้วย พยายามตีช่วยอยู่ได้ไหมทีเดียวได้อยู่เหมือนกันครับ แต่แบทสมิธก็ไม่รอด หลอด ulti แล้วสไลด์ออกไปได้ โดดสวน ยังไงโซแท็บไปแล้วหมอกจึก <laughs> เวลาปลด ulti หมดล่างแม่งแบบหลงกงมากเลยหลอดอะ บูทแบกไปแอบโดของมาตอนไหนเนี่ย ไอ้นี่ยืนทำไร ยืนแอบหาใครหรือเปล่าเลยครับผม อาจจะรอดักวิสเล เอาไปไหนแล้ว เอา warp กลับบ้านไปแล้ว ออกมาเป็นขี้เลยนี่ครับผมเป็นสายคล้ายๆโนแมดคลิปที่แล้วเลยนะครับเน้นแบบว่า ทำ damage หนักๆในช่วงเวลาสั้นครับกับแบบรีด damage ให้แรงที่สุดในทีเดียวอะไรประมาณเนี้ยเอ้ยเอา ไอ้เหี้ยฟาโรแบบหายไปเลยครับ หายไปเลยหายแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยครับอยู่ดีแบบหายไปเลยนะ ยังไม่ได้นับถอยหลัง5นาทีด้วยนะสวย ไม่รู้หายไปได้ไงครับอันนี้อาจจะตั้งใจหลุดหรือว่าอาจจะหลุดมาล่วงหน้าแล้วพอมันหลุดอีกทีนึงเนี่ยครบ5นาทีพอดีอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็น35โดยสมบูรณ์นะครับประมาณนาทีที่ 14-15 นาทีนะครับมาดูว่าจะรับมือยังไงนะครับตัวที่เหลือเนี่ยเป็น sup กับ sup <laughs> มีวิสเล่ยังดีมีตันให้2ตัวแบทสมิธอาจจะยืนได้เล็กน้อย ไม่มีฮีโร่ตีไกลเลย ตอนนี้ก็มีคีเวล2นะครับผม ตีข้างหลังมันก็จะแบบว่าจุกๆ ไปข้างล่างโดนว่าวิสเล่ทีเดียวเฮ้ยวิสเล่กดยาแดงครับแต่เลบานอร์วิ่งตามอยู่ทันไหมจังหวะนี้ทันหรือเปล่าทันไหม ทันไหมหวดไปแล้วหนึ่งที หวดไปแล้วทีที่2อีกทีเดียวโอเค นะฮะ เมื่อกี้มีฉาก Night Hound ดูเหมือนกันนะครับเดี๋ยวแบบเอ้ยมึงดูอะไรเนี่ยดู Night Hound โอเคดู Night Hound บ้าง เมื่อกี้กำลังไล่กันมันเนี่ย เปิดดาร์ทหรอนี่หมอก โคตรแรงคือ skill 2แม่ง cooldown 5 วิเองนะ Night Hound อ่ะ มันปรับ buff ขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะใช้ item เนี่ยก็จะไม่เห็นตัวนะครับ แล้วแต่ก่อนเนี่ยสมมุติว่ามันโดดไปมันก็ไปโดดข้างหน้าก็เข้าข้างหน้าเดี๋ยวนี้นะครับมันโดดปุ๊บมันจะเข้าข้างหลังเลยนะฮะแล้ว skill มันเนี่ยยิ่งตีข้างหลังเนี่ย มันก็จะแบบตีขี้ตีแรงประมาณนี้นะครับ มันจะติด skill 3ก็คือสร้างความเสียหายมากขึ้นนะครับจากด้านหลัง skill 2ก็จะโดดเข้าไปข้างหลังเลยนะครับมันก็จะแบบว่า skill มันจะแบบเกี่ยวเนื่องกัน support กันอะไรประมาณนี้เอื้อกัน skill เอื้อต่อกัน Blacksmith มีกระทาฟ้าแล้วครับแต่ว่า Night Hound ยังไม่มีกระทาฟ้านะ ยังใช้กระทาฟ้าไม่ได้นะครับไม่ต้องใช้ได้หรอกแค่นี้ก็โหดแล้ว <laughs> บอกกระทาฟ้ามันถูกสร้างมาเพื่อ ให้ตัวอ่อนเนี่ยมันพอจะถูไถ่กันได้จึ๊กเรียบร้อยนิ่มๆ ผมว่าควรให้ทุกตัวมีนะจริงๆนะแต่อาจไม่แน่ว่าถ้ามันมีการ ปรับเปลี่ยนนะครับ มันก็ค่อยๆเพิ่มมาทีละตัวสองตัวอะไรอย่างนี้ ตอนนี้มีคีเวล4แล้วฮะ โดดหมอกตี ประมาณ3ทีเอาเร็วนอปา skill โดนด้วยครับเอาซัดในหมอกเหรอซัดในหมอกซัดในหมอกเหรอโอ้โหหลอดมาช่วย stun นะผม ยังไงเจอเปิดดัตครับวิ่งหนีออกมาก่อนนี่ <laughs> โดดคีบมีสับหลอกโดดคีบวินเลมาช่วยเฮกสตันแบสมิธโดด สวยเก็บไป3ตัวตันเยอะเว้ย กินเองเอาเป็นจอกเกาะนะครับบูสแวกมีแค่ดูดเลือดนะครับผมโดดไปหมอกโอ้โหนิ่มๆยังไงเจอกินเอ็กซันวิเลเฮกให้ตีสวนโอ้โหโคตรแรงครับ500อิมเป็นที่เรียบร้อยเลยครับพร้อมกับอันนาย 15-0 ออกมาเป็น PK อ๋อ ใช้ item เนี่ยมันยังหายตัวอยู่ใช่ไหมปกติเนี่ยสมมติว่าเราออก Wind Walk หรือออกอะไรก็ตามทีแรกเนี่ยหลังจากตีจาก Wind Walk เนี่ยมันจะมีแบบ damage พิเศษเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมแต่เนี้ยในฮาวอ่ะใช้ PK ไปอ่ะแล้วเราไปตีต่อมันยังหายเป็นทีแรกที่หายจาก Wind Walk อ่ะ damage มันก็ยังคงแรงอยู่นะครับ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวใช่เหรอวะเมื่อกี้มันทำอะไรวะ เดี๋ยวนะครับผม slow นิดนึงนะครับ เลือด900ครับผม ไหนขอ slow ครับเมื่อกี้มันอะไรเกิดขึ้นแบบไวมากครับ blink ไว้ก่อน blink แล้ว skill 2 <laughs> เห็นไหม blink แล้วปุ๊บ skill 2ตายเลยอ่ะเรวนอเปิดดัดโดนด้วยครับขวนสวนไปหนึ่งที ยังไงโซแท็บแล้วถอยมาก่อนนะครับมันนะแล้ว blink ออกมานี่ <laughs> งงเดซ่าเอาว่า มีจงมีจุก อันนี้ อันนี้จ้าเอ๋บูแวดบูแวก <laughs> บูดแวกว่าไง บูดแวกอันนี้บูดแวกว่าเห็นไม่เห็นเห็นไม่เห็น <laughs> เหลือน้อย <laughs> มึงหาเฮียอะไรมันไปไหนตอนไหนแล้วนะ หาอะไรหาอะไรบูดแวกบูดแวกหมอก นิ่มๆครับผม อะไรบนอ เอาหนีหนี <laughs> เลบานอวิ่งหนีเว้ยไม่เอาแล้วเว้ยเมื่อกี้ยังไล่ไปเลย พี่เซบอกผมวอดเอง มีการปักหวาดฟ้าแล้วนะครับผม ยังไงของมันเคยโอ้โหโดดทีเดียวตายครับผมปั๊บเป็ดโอ้ยของมันเคยอ่ะโอ้โหทีเดียวอ่ะคลิกเดียวแล้วหายเลยอ่ะ แล้วถ้ามันคิวได้ทำไม skill 2มันหายวะ หรือมันตีธรรมดาแบบไม่ได้ skill 2เอาวะเมื่อกี้นี้ skill 2ไม่เห็นติด cooldown เลย หรือคิวได้ cooldown หาย Twin Blade ก็ไม่ติดนะเมื่อกี้เนี่ย cooldown ก็ไม่ติดวะ พิมพ์อะไรเป็นภาษาก่อนนะฮะแบบสมิใส่บงใส่ buff ให้ ยังไงบิงไปนี่เอาบูทแบกก่อนเอาบูทแบกก่อนเจอหมอกครับ skill หนีไม่ได้ฮะ โดด <laughs> อยู่มันมือเลยทีนี้ เอาแล้วครับ ขนม โอ้ยโดนว่ะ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 โหแบสมิตายไปแล้วครับผมโดดใส่เรียบร้อยเก็บไป3เอาว่าไงป้าเป็ดอันเนี้ยป้าเป็ดป้าเป็ดป้าเป็ด <laughs> เก็บไป4แล้ว เฮ้ยวิทโดนเฮ้ยวิทโดนวิทก่อนตายได้ปากก่อนฟ้าให้1ทีโอ้โหแต่ว่าตรงนี้ก็มีวาดนะครับมันเลยดิดกัน เฮ้ยเห็นเห็นเห็น นี่เห็นเหรอเห็นเหรอเห็นเหรอ โอ้แรงจริงว่ะ แบบมันมีหมอกด้วยอ่ะก็คือโดดไปแล้วหมอกเราก็ เอา skill ไปสู้มันไม่ได้ครับ ถ้าใส่เดียวกับมันเนี่ยหมอกก็ตีสู้ไม่ได้ครับมันจะแบบวืดมันจะแบบติดวืดอะไรอย่างงี้นะฮะโอกาสโจมตีผิดพลาดถึง 70% นะถ้าตีกันในฮาวในหมอกเนี่ยโอกาสวืด 70% ถือว่าโคตรเยอะเลยนะครับรูบลีกดีกว่าวิงโบอีกในหมอกในฮาว ก็เลยเวลาเจอมันหมอกเนี่ยต้องวิ่งหนีก่อนครับโอ้โห เอาละครับหาคอนเบดว่ะ นะครับบอกอะไร หาคอนใครไม่มีก่อเวทก็บอกเลยจุกจุก จุกจุกแล้วแต่ละคนไม่มีก่อเวททั้งนั้นเลยด้วย โดดสวนไหมโดดสวน เก็บ3ครับผม เอาอะไรครับอะไรก็หยุดไม่อยู่ครับตอนนี้ ไม่รู้จะโต้ยังไง กินอีกมาจอก่อรถก่อว่ะ นั่นแน่มีวอร์ดฟ้า บิงออกไปก่อนนะครับผมว่าแม่งเกินไปนะฮีโร่เฮียอะไรที่แม่ง skill เดียวตายเนี่ยเกินไป <laughs> นะเหยียบบอลเท่านะครับผม ศัตรูรู้ตัว ฝ่ายตรงข้ามเหมือนจะ carry เยอะนะครับถ้ามีแบบว่าตัว stun ตัวหยุดสักตัวหนึ่งดีๆนะในฮามันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรเท่าไหร่นะครับผม มันก็บางๆเลือด 1,600 เอง มีตัว stun ให้สัก2วิ3วิเนี่ยก็เบานิ่มๆไป นะแต่บังเอิญนะครับไม่ค่อยมีตัวหยุดเลย อ้าวเสกไปแล้วโดดอันนี้โดดแล้วบิงออกก็ผมไม่บินเลคิว รู้เหมือนกันครับว่าฝั่งตรงข้ามเราซ้อนอยู่บานเลย <laughs> skill 2แล้วพี่เกียร์มาทันทีครับ ฝั่งตรงข้ามเห็นไง โอ้โหไม่มีใครกล้าออกจากบ้านเลยครับผมออกไม่ได้จริงๆครับ ออกมาก็คือไม่ได้เล่นอ่ะ <laughs> ออกมามึงตายแน่นะครับโดดเดียวเท่านั้น แต่มี PK อีก นี่มีมาเปิดดัตตายแน่ตายแน่ ระวัง PK มาถึงนะ PK มาโดดสวยหรือเปิดหาคอนบ้าพ่อหนุ่ม ตอนนี้ 27-0 มาแล้วครับผม เปิดแล้วเมื่อกี้อาจจะลืม <laughs> นี่หวานฟ้ารัวๆออกไม่ได้ครับออกบ้านไม่ได้ skill 2ก็ถือว่าไกลนะพอประมาณแต่ PK ในไกลสุด map เอา PK บวก skill 2อ่ะก็คือระยะเข้าของมันเนี่ยโคตรไกลนะ โดดเปิดก่อนนะครับกีนิกว่าไง โอ้ยวิสเลออกเซอร์น้ำแข็งมา slow ให้ด้วยครับ โอ้เมื่อกี้กีนิกอุตส่าห์เปิดนะแต่ว่าเพื่อนไม่เข้าเข้าไม่ทัน มาซื้อถุงมาบ้างแล้วนะครับ ดูดีนะฮะมันก็ประมาทไม่ได้มันบาง เข้า405นี่เจอส่วนแบบเดียวตายนะวิเซเปิดให้ก่อนนะครับเนี่ยมันก็ยังไม่กล้าเข้านะ มันรู้ไงมันรู้มันใจเย็นมันใจเย็นนะแต่ว่าได้เร็วนอแล้วครับ ต้องอดทนแล้วรอคอยอดบิงไปมาสวย ยังไงยังไงบูทแวก โดดเดียวครับโดดเดียว เปิดดัดโดดเดียว <laughs> โดดเดียวว่าไงหล่อโซนหล่อโตนหล่อโตน โดดไหมอู้วิเลตายว่ะโดดไม่ตายอ๋อโอเค เหลือบูทแวกกับ Night Hound นะครับ แต่ว่าเพื่อนแตก30ตัวไปแล้ว เข้ายากว่ะต้องมีตัวทองแบบจะเข้าสบายใจอะไรอย่างงี้เปล่า ที่บ้านไป รีบไปไหน ไปตรงข้ามคอนนะครับไปไหนอ่ะ35มาเปิดหาคอนแล้วครับผม ดูดิ skill 2 PK บวก skill 2ก็ระยะประมาณนี้ได้อะ สามารถเข้าได้อะ อาวาไปล่างแล้วฟึบ อันนี้ก็ carry ก็ของเตียนปกตินะครับ รอมี PK สะท้อน carry กี่ตัวเนี่ย4โห carry 4 tank 1งานหยาบ บาสมิธก็มีกระทาฟ้ากระเสกนะครับผมวิลเลก็มีเส้นน้ำแข็ง มาออกเป็นดูดเลือดนะครับดูดเลือดสีดำนะครับ ดูดเลือดหน้ากากดำ เปิดดัดไปอันนี้ไม่เจอใคร <laughs> เลวานอร์รอซ้อนอยู่เฮ้ยตรงนี้เพื่อนโดนโอ้โหโดนนะครับวิเซโดนมาแล้วว่าไงแบสมิธโดนไล่อยู่ครับมาบิงมาฮะเสกโดสวนตายเจอหมอกโอ้โหแบ่งไปคนละตัว มาดูใหญ่โอ้โหมีดูใหญ่แล้วทีนี้ ยืนต่อไฟได้ยาวๆ เลวานอร์ว่าไงครับแบสมิธตันไปก่อนบิงไปโดด <laughs> มันโดดเดียวตายวะเฮ้ย นี่ซัดในหมอกเหรอ33ไปแล้ว ออกเขียวก็ไม่ได้วะออกเขียวมันก็หลังเวอร์ไปใหญ่เลยครับเจอฮาคอน มาดูใหญ่ครับผม น่าจะแบบ มันพลาดตั้งแต่เลือกตัววางเงี้ย <laughs> ของมันห่างไป ถ้าฝ่ายตรงข้ามมีสตันสักตัวหนึ่งนะมันก็แบบ ได้เลยอะหยุดสักแป๊บหนึ่ง มีตัวหยุดสักตัวหนึ่ง คราวนี้แบบฝ่ายตรงข้ามมัน carry อ่ะมันรอซ้อนมันก็แบบว่า มันก็ไม่ได้ <laughs> มันก็เอาไม่ได้อ่ะมันซ้อนอ่ะมันซ้อนมันก็คิวในหาวไม่ได้เจอตีส่วนทีหนึ่งก็ตายทีหนึ่งก็ตายอะไรอย่างเงี้ย มาเสกไปก่อนครับสมิธปา skill 2ไป ยังไงจังหวะนี้รอจังหวะโดด หลอดแข็งๆยังหายอ่ะยังไงเรวนอร์ปา skill มา stun โดดสวนสวยโอ้โหกินอีกมันแน่มาดิมาดิ มาดิโอ้โหบาเป็ดบูทแบกอ่ะบูทแบกเอาหรอ โอ้โหนี่ครับวงแตกครับ <laughs> ไม่มีใครยืนตีสู้มันได้ครับผมเพราะมันตี2ทีก็ตายแล้ว <laughs> ไม่เกิน3อ่ะถ้าดวงดีหน่อยติดคีอาจจะทีเดียว standard ก็ไม่เกิน3เนี่ยครับผม วิครับตีเป็นพันถ้าตีข้างหลัง วิเซโดนแล้ววิเลเอ้ยวิเล นี่มีกดหงกดเห็ด เอ้ยวิเลเอาหน้าวิเลโดนแล้ววิเลโอ้โหบูแบกไปก่อนครับเฮกเจอกินิกสตันแตกว่ะสตันโดน2ครับกดเสื้อแข็ง <laughs> โดนอยู่ตัวหนึ่งเฮ้ยล่างเงาเอ้ยเอาแยกเงาตีตาย โอ้โห เจอกระถาแยกเงาพันล่าง <laughs> นะครับปะวันฟ้าบ้างครับบิงไปหายเลย สวยปอมล่างแตกไปแล้วนะครับตอนนี้37ตัวนะไอ้เลมอนอร์มันก็สตันได้นะแบบเข้าแบบที่มึงเข้าแบทสมิธแบบเมื่อกี้เนี่ยนะ PK มาตัน skill 1ให้โดนแล้วก็ลุมอะไรเงี้ย นี่แบสมิธบิงไปเปิดก่อนคูณ2โดดโอ้โหโดดแล้วบิงออกมาครับแบสมิธได้คิวนะครับผม หมอกให้เพื่อนนิดนึง รอสะท้อนหมดนะครับรอดระเบิดแล้วโดดหวดมาอุ้ยโอ้โหเฉียว มาตันส่วนคูณ3ครับมีสะท้อนหรอมีสะท้อนมีสะท้อน เหมือนเลวานอร์มันแค่อะไรแบสมิธว่ามันพยายามจะแบสมิธอย่างเดียวเลยนะ มาตอนนี้เป็นบูทวาร์ปแล้วครับ39ตัวไปแล้ว นี่ฮะบิงมาโดดโอ้โหหาย บูทแวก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 ไม่โอ้โห41โดดเดียว ไอ้เคียแม่งสววีเคด้วยทีนี้ ระยะเข้ามันก็ไกลอ่ะ แบบเข้าไวอ่ะ เข้าแล้วไม่เห็นด้วยนะประเด็น ตีบ้านเลย นี่มีดิสเอ้ยเอาโดดมาดิสบอร์ดหรอดิสบอร์ดหรอ อวิเซโดเลวานอร์ล้วนเหมือนกันนะครับมีสะท้อนนะครับแต่ว่ามีดูดใหญ่มีดูดใหญ่ โอ้โหสะท้อนแล้วไงใครแคร์ครับ ตีเกาะสะท้อนแตกเลยนี่ครับผม ยัดดำม่วงแล้วครับตอนนี้ damage เพียงพอแล้ว เอ้ยมี damage เพียงพอ ของเต็มแล้วเนี่ยไปเลยยัดดำม่วง จริงๆทวิมเบดมันไม่ของ มันไม่แพงนะมัน 3,000 อะถ้าเทียบกับของแบบ rate ที่ราคาแพงมันแบบต้อง 5-6,000 อะไรเงี้ย ดูใหญ่ 6,000 นะคอน 4,000 แต่แบบอันนี้แค่ 3,000 มันเป็นของที่แบบว่า ไม่ต้อง full ท้ายเกมเลยอ่ะแต่ว่ามันเอา ความสามารถของมันเนี่ยคุ้มกว่าไง สวย บางทีดูดเลือดเอลเดอร์นะมันแบบ 2,000 โกใช่ไหมแต่ว่ามันเป็น item ที่ทำให้ตีไวที่สุดแล้วนะแต่มันก็มีข้อเสียคือมันจะบางเวลากดใช้นะครับผม นะบ้าน <laughs> ขึ้นไม่ได้ไงนะฮะมันก็ไม่กล้าตีไปเฮ้ย ต้องรอคลิปดันไป มันเอาไปตีมันก็กลัวเหมือนกันนะครับไม่มีตัวทอง นะ เวเลออกอะไรอ่ะจองฮาร์ดเราเพื่อน บัสมิธมีรถเกาะแล้วไอ้บิ๊กบ้าในฮามันตีเวทแล้วมันต้องออกเกาะชมพู มึงออกรถเกาะนี้ทำไมโอ้โหถ้าออกเกาะชมพูนะสวยงามได้ครับผม เสกให้ก่อนนะครับตันไปคูณ3โอ้โหแล้วปิดสกอร์ เหมือนจะไม่เล่นเลยหรือเปล่าครับก็ยังเล่นอยู่นะ แต่แบบไม่กล้าเหมือนแบบไม่มีใครเสียสละ ไม่มีใครแบบไปยอมตายก่อนบ้างอ่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ยจริงๆมันไม่ใช่ carry แบบไงวะ มันไม่ใช่ carry แบบเมดเบนอะไรอย่างงี้เลยเว้ยป๊อปเป็ดมันก็มี skill นะ โอ้โห2ทีครับ ป๊อปเป็ดถ้าเข้าไปจับหัวล็อกหัวอะไรให้ก่อนเนี่ย มันก็ตีเราไม่ได้แล้วนะมันก็ไปตี creep ตีที่อะไรก็ว่าไปเผลอล็อกสวยๆเนี่ยมันไปตีเพื่อนมันอีก แต่แบบไม่มีใครเข้าก่อนอ่ะ มันต้องไปสังเวยก่อน1ตัวนั่นเนี่ย วิเลบอกช้าไป1 step เร็วนาว <coughs> อ่ะได้บาร์กลางมาแล้วครับผม ฝ่ายตรงข้ามนี้ไม่ออกจากบ้านเลยนะ คือไม่ออกไม่ฟาร์มจะตังไงมาสู้วะ <laughs> แต่ก็อยู่ไม่ได้ครับออกก็ออกไม่ได้แหละ ออกมาอันตราย <laughs> มันเล่นตีทีสองทีตายอย่างเงี้ยนะจะเอาอะไรไปออกมาได้ โดนกันจนเข็ด พยายามวานฟ้าเยอะๆ เพราะว่าดัตอ่ะไม่ได้กดหรอกนี่ครับโดนตายก่อนเฮ้ยโดนเฮ้ยวิลเลโดนนี่ครับโดนสวนให้ครับเจอหลอดสตาร์นะครับจังหวะนี้โดนแล้วครับวิลเลเปิดเสื้อน้ำแข็งให้ครับหมอกสวนไปหนึ่งทียังไงเอาไม่เอานี่ครับโดดปั๊บเป็ดก่อน <laughs> ปั๊บเป็ดมันเป็นเฮียอะไร carry มีตั้ง4ตัว <laughs> โดดกูก่อนทุกที นอเก็บ3ครับเปิดดัตไปยังไง ทีเดียว เฮ้ยได้เปล่าได้นี่สวย บุญแวกทำอะไรไม่ได้เลยครับไม่ได้ตีไม่ได้อะไรเลย50ตัวไปแล้วบิงมายังไง โดด <laughs> ทีเดียวหาย โอ้โหแล้วฝ่ายตรงข้ามตายหมดครับผม51ตัวไปแล้ว บุญแบงทำอะไรไม่ได้เลยอะไม่ได้ตีไม่ได้เลยนะ มาคอนไหมอะ คอนเถอะเงี้ย <laughs> สะท้อนไม่ใช่ไม่ออกนะแต่มันมีดูดใหญ่ไงมีสะท้อนแล้วกดดูดใหญ่ตีได้หรือว่ารอยังไม่ตีก็ได้อะไรเงี้ย มีสะท้อนกี่ตัวเนี่ย2ตัวนะครับผม มาครับดาบม่วงอันที่2นะครับผม ไปเร็วนออันแน่ เอาไอ้โดนว่ะไอ้สัส ลงไหมจ๊ะนะครับบอกมาดิไม่กล้าไม่ลงไม่กล้าลง ไม่กล้าลง บุดแบกหนีมาบุดแบกหนี โดดสวยโอ้โห ตีแล้วบิงหนีครับ มา แดกดาบม่วงแล้ว ในวนอแตกครับผม
もういじめないで。
เรียบร้อยครับบาบน มีตันมีเฮก นี่บูทแบกยังไงปั๊บเป็ดโอ้โหแล้วคอนนะผม นายไป2ทีครับคิว53ตัวครับกับเกม35เอาไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปแล้ว